สวนสัตว์โคราชก็เปิดตัวสมาชิกใหม่นะครับเป็นลูกลีเมอร์หางแหวนแฝดสี่สุดแสนน่ารักทีเดียวครับ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่สวนสัตว์นครราชสีมา นายธนชนเคนสิงห์ผู้อำนวยการสวนสัตว์นครราชสีมาได้เปิดเผยนะครับว่านับเป็นข่าวดีกับสวนสัตว์นครราชสีมาที่แม่ลีเมอร์หางแหวนสองตัวได้ให้กำเนิดสมาชิกใหม่เป็นลูกลีเมอร์แสนน่ารักนะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ขณะนี้ก็ยังไม่ทราบเพศและก็ถือว่าเป็นปรากฏการณ์สุดพิเศษที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเมื่อแม่ลีเมอร์หางแหวนทั้งสองตัวนั้นให้ลูกแฝดพร้อมกันรวมเป็นสี่ตัวนะครับโดยวันนี้ทางเจ้าหน้าที่ผู้เลี้ยงดูก็ได้นำออกมาอวดโฉมให้นักท่องเที่ยวได้ชมความน่ารักแล้วก็ ร่วมกินอาหารรวมกับฝูงลีเมอร์นะครับหางแหวนภายในส่วนแสดงและได้รับการตรวจสุขภาพจากสัตวแพทย์ของสวนสัตว์ก็พบว่าสุขภาพแข็งแรงได้รับการเลี้ยงดูจากแม่ลีเมอร์หางแหวนเป็นอย่างดี โดยลูกทั้งสองตัวนะครับยังเกาะอยู่ที่บริเวณหน้าอกแล้วก็หลังของแม่บางครั้งลงมาเล่นปีนป่ายแล้วก็เล่นซุกซนตามกิ่งไม้ ปัจจุบันทางสวนสัตว์นครราชสีมามีลีเมอร์หางแหวนจำนวนสิบสองตัวครับเป็นเพศผู้เจ็ดตัวแล้วก็เป็นเพศเมียอีกห้าตัว ด้านนายปิยะสิงห์นวลนักบริหารหกหัวหน้างานบำรุงสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมก็ได้กล่าวเพิ่มเติมว่าสำหรับลีเมอร์หางแหวนเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมมีรูปร่างทั่วไปคล้ายกับลิงแต่ว่ามีส่วนหัวคล้ายสุนัขจิ้งจอกมีจมูกและปากแหลมยาวมีดวงตากลมโตขนหนาฟูมีหางยาวเป็นพวงเหมือนกระรอก จะออกหากินในเวลากลางวันแล้วก็นอนหลับในเวลากลางคืน ตามรายงานของสหภาพนานาชาติเพื่อการอนุรักษ์ธรรมชาติและ ทรัพยากรธรรมชาตินะครับก็ระบุว่าลีเมอร์นั้นกำลังตกอยู่ในภาวะถูกคุกคามจัดอยู่ในภาวะเสี่ยงสูญพันธุ์ตามบัญชีแดงของสหภาพเพื่อการอนุรักษ์ธรรมชาติจึงขอเชิญชวนน้องๆหนูๆและนักท่องเที่ยวทุกท่านประชาชนทั่วไปได้ไปชมความน่ารักของสมาชิกใหม่ลูกลีเมอร์หางแหวนได้แล้วนะครับที่สวนสัตว์นครราชสีมาครับ